ฉันน่ะ จะเป็นให้ได้เลยจักรพรรดิเวทมนต์โอ้ โหดูดิเชด พี่จะตายพี่จะตายโอ้โหพี่แตกเลยคนดู โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสุยรัตชาวรุ่น Roblox ทุกคนสุขๆชันกันด้วยนะครับพบกับพี่อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จะมารีวิว map ใหม่นะทุกคนที่ชื่อว่า map Grimoire ทุกคน <laughs> ชื่อแบบเหมือนชื่อในอนิเมะอันนั้นเลยครับทุกคน <laughs> มันเป็นชื่อของ Grimoire ทุกคนแต่เขามาแบบตั้งชื่อ map นะครับทุกคนถ้าพี่อ่านผิดอ่านถูกเลยก็ต้องขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับทุกคน map นี้ระบบการลงการเล่นก็จะภาพก็จะสวยแบบประมาณนี้เลยนะทุกคนคือแบบโคตรสวยเลยนะทุกคนคือตอนนี้คนเล่นแบบแตะหลักหมื่นเลยทุกคนน่าจะหมื่นแล้วมั้งเพราะว่าพี่เข้าไปแบบเห็นแบบเมื่อเช้านี่หมื่นกว่าๆเลยนะทุกคนตอนนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะทุกคนแต่แบบภาพคือแบบสวยจัดเลยนะทุกคนอินกับบรรยากาศนะทุกคนดูดิโคตรสวยนะทุกคนแล้วก็พวกระบบต่างๆเดี๋ยวพี่จะมารีวิวพวกระบบคงระบบเคสระบบอะไรต่างๆก่อนนะครับทุกคนเนี่ยอันนี้พวกระบบอันนี้ก็จะเป็นเมนูนะทุกคนแล้วก็กระเป๋านะทุกคนอันนี้ก็ช่องแบบพวก Grimoire พวกอะไรของเราต่างๆนะทุกคนอันนี้พี่ก็ไม่ค่อยรู้นะทุกคนแล้วก็พวก stat อันนี้คือพี่อัพมั่วนะทุกคน <laughs> พี่ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะทุกคนอันนี้อัพมั่วนะอันนี้ก็ airline แบบนี้นะทุกคนเนี่ยครับเหมือนใน Blox Fruits เลยนะทุกคน airline มันก็เหมือนกันทุก map นะทุกคนแล้วก็จุดตรงนี้นะครับทุกคนนี่ครับตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้ตรงใส่โค้ดต่างๆนะคืออันนี้พี่มีโค้ดนะเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับทุกคนโค้ดนะแล้วก็พวกตั้งค่า PVP เสียงพวกแบบอะไรต่างๆนะทุกคนแล้วก็อะไรอ่ะอันนี้น่าจะเป็นสุ่มนะครับทุกคนเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นสุ่มนะครับทุกคน สุ่มไอพวก Grimoire ครับ Grimoire คืออะไรคนที่เคยดูเขาเรียกว่าอะไรนะในหนังการ์ตูนBlack Clover น่าจะรู้นะทุกคนว่าพวก Grimoire คืออะไรนะทุกคน นี่ครับ Grimoire ก็คือแบบพวกสมุดพวกแบบเหมือนพลังเหมือนผลปีศาจแหละครับทุกคน <laughs> เผื่อแบบคล้ายๆกับผลปีศาจทุกคนเอาง่ายๆทุกคนใครที่แบบไม่เคยดูนะทุกคนก็คล้ายๆกับผลปีศาจพี่ว่าเชื่อเลยครับคนดูพี่น่าจะแบบเคยดูกันทุกคนนะครับทุกคนน่าจะใช่นะทุกคนแล้วก็มีอะไรอีกบ้างวะที่จะรีวิว <laughs> ไม่ได้ทำคลิปรีวิวนานแล้วก็ต้องขอโทษขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับทุกคนคือแบบยังเขินๆในอายอยู่นะครับทุกคนอันนี้คือช่องรองนะครับทุกคนอันนี้คือช่องรองของพี่นะ ระบบใช่ครับแล้วก็ระบบตรงเข็มทิศข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นตรงเคสนะครับทุกคนว่าเราจะไปตรงจุดไหนนะทุกคนฟาร์มตรงจุดไหนนะครับทุกคนอันนี้คือพี่เลเวล500แล้วนะครับทุกคนพี่จะได้มาฟาร์มไอ้ตรงจุดนี้นะครับทุกคนเนี่ย ตรงจุดนี้เลยทุกคนแล้วก็พวกมอนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนคือพี่ไม่สนใจพวกมอนนะครับทุกคนปึ๊บปึ๊บไม่สนใจนะครับอันนี้มอนอย่าหาสนใจทุกคนพี่สนใจทางด้านบอสนะทุกคนทุกคนก่อนอื่นจะไปแบบเรื่องบอสนะทุกคนเดี๋ยวพี่ขอแบบมารีวิวอะไรพวกระบบฟาร์มกันก่อนดีกว่าว่ะไม่ทำคลิปรีวิวนานแล้วเป็นยังไงไม่รู้คนดูต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะทุกคนพี่จะตั้งใจทำคลิปแบบรีวิวแบบแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ครับแล้วก็มากดรับเคสตรงนี้นะทุกคนแล้วมันจะให้เราเลือกนะครับทุกคนเคสบอสกับอันนี้ครับก็เหมือนระบบแบบฟาร์มแบบทั่วไปทุกคนพวกวันพีซนะครับทุกคนนี่ครับอันนี้ไม่เปิดหาคีย์เหรอ <laughs> น่าจะไม่มีทุกคนแล้วก็ฟันนะทุกคนระบบการฟันก็จะประมาณนี้ทุกคน ปึ๊บปึ๊บมันยังเป็นแบบยังเขาเรียกว่าอย่างไรอะไรนะ มันยังเป็นแบบเหมือนแบบหน่วงๆอะไรอยู่นะครับพวกนะครับท่านผู้ชมพวกแบบระบบต่างๆนะ ดูดิถามว่าแบบทำมาแค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะทุกคน map ก็เพิ่งเปิดใหม่ไม่นานมากนะครับทุกคนเนี่ยตุ่มๆนี่ครับ แล้วก็พวก skill อะไรต่างๆ ก็จะประมาณนี้เลยทุกคน ตุ่มๆ พวก skill อะไรต่างๆเนี่ยเฮ้ย damage ก็แรงอยู่นะครับทุกคนแรงนะ damage อะแต่มอนเลือดมันโคตรเยอะเลย พวกระบบสกง skill อะไรก็แบบ smooth อยู่นะครับทุกคน อ๋อแล้วก็ skill ดาบอ๋อ อันนี้คือ skill dash dash ไปข้างหน้า dash ไปข้างๆได้ปะอ๋อมีแต่ dash กลับหลังคนดู มีแต่ dash ถอยหลังนะทุกคนไม่มี dash ไปข้างนงข้างหน้านะครับทุกคน ปึ๊บปึ๊บ คืออันนี้สมุดของพี่ได้ของแอตตาทุกคนเผื่อแบบใครไม่รู้นะทุกคน ตัวนี้คือแบบระดับแบบโคตรสุ่มโคตรยากเลยนะทุกคน พี่หมดโคตรเยอะเลยนะทุกคนในการทรงการสุ่มนะทุกคน คือแบบเยอะจัดนะครับทุกคนโหกว่าแบบจะได้มาคือแบบฟาร์มก็ฟาร์มยากนะครับแบบนี้ถามว่าสนุกไหมก็สนุกนะครับทุกคนเวลาพีพง PVP หรือตีบอสต่างๆนะครับท่านผู้ชมมาทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปตีบอสเลยนะครับดู <laughs> ไม่ยุ่งยากให้เสียเวลาบอสอยู่ตรงไหนวะเออมันขี่ได้นี่นาลืมไปทุกคนดาบพี่ขี่ได้นะดูดิโคตรเท่นะทุกคนอันนี้น่าจะเร็วที่สุดในเกมหรือเปล่าณตอนนี้ทุกคนคือณอัปเดตที่1นะทุกคนอัปเดต1นะทุกคนอันนี้น่าจะเร็วที่สุดในเกมหรือเปล่าหรือมีอีก พระรองอะทุกคนไม่แน่ใจนะว่าของแอตตากับพระรองอันไหนจะเร็วกว่ากันนะทุกคนทุกคนช่วยสามารถแบบคอมเมนต์มาบอกพี่ได้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับทุกคนก็จะเป็นบอสนะ บอสมันเลเวลเท่าไหร่วะมันน่าจะแบบโหดว่ะว่าแบบมันโหดว่ะทุกคนเดี๋ยวพี่ขอแบบ เปิด ulti นะทุกคน ulti ร่างดำทมิฬนะทุกคนเขาเรียกว่าร่างอะไรก็ไม่แน่ใจทุกคนดูดิเดี๋ยวพี่จะมาเปิดนะทุกคนเป็นทางด้าน skill V นะปึ๊บฉันน่ะจะเป็นให้ได้เลยจักรพรรดิเวทมนต์โอ้ โหดูดิเชดเค โคตรเท่ครับคนดูคือเท่จัดอ่ะคนดูดูดิร่างมีปีกแล้วก็ดาบหุยดาบเคลือบฮาคิหรือเปล่าอันนี้น่าไม่ใช่ละ <laughs> โอ้โห โคตรเท่เลยนะครับทุกคนเชด แล้วก็ skill ก็จะเปลี่ยนด้วยนะทุกคนเดี๋ยวพี่ขอลองก่อนนึง <laughs> ไม่รู้นะว่าอันไหนมันจะแบบโหดกว่ากัน บอสกับพี่อะไรมันจะแบบอันนี้กว่ากันวะปึ๊บปึ๊บปึ๊บบอสโหดปะ เฮ้ย เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เฮ้ยฟาร์มบอสได้แบบชิวๆเลยเนี่ย ต้มโอ้ยบอสโคตรโอ้ยบอสเป็นอะไรเนี่ยคนดูแบบมันตัดเฉียงๆอ่ะ ตูมตูมตูมโหแล้วก็บินนะทุกคนสู้แล้วก็บิน แล้วก็ skill แรก ตุ้มตุ้มอ๋อชิบหายแล้วชิบหายแล้วโหดีนะเลือดพี่มีเป็นหมื่นแล้วประเด็นคือแบบโคตรโหดเลยนะไอ้บอสตัวเนี้ย ตูม skill ก็ไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่อะถามว่าแบบใช้ได้ไหมก็ได้นะครับคุณผู้ชม ชิบหายแล้วพี่หลงปิดพี่หลงปิดเฮ้ยคุณดูพี่หลงปิด เออนี่ไงนี่ไง ชิบหายแล้วโดนตีฟรีคนดูคนดูพี่จะแตกโอ้โอ้พี่จะแตกคนดูพี่จะแตกโอ้ อะไรเนี่ยทำไมมันโหดอย่างเลยวะคนดู ตุ้ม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 โอ้โห ระบบสู้ก็มันอยู่นะทุกคนเฮ้ย พี่จะแตกพี่จะแตกคนดูพี่จะแตกแล้วพี่จะแตกแล้วอะไรเงี้ยตุ้มตุ้ม มันจะตายตอนไหนวะ เลือดคือมีโคตรเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม ตุ้มตุ้ม เฮ้ยจะตายได้ยังอ่ะคนดูครับ พี่จะตายพี่จะตายโอ้โอ้พี่แตกเลยคนดู ทำไมมันโคตรโหดจังเลยอะบอสไม่น่าสู้กับมันเลยโอ้โหเลเวลคือแบบต่างกันมากๆเลย <laughs> โอ้เลือดพี่น่าจะอัพตันเลยครับท่านผู้ชมคือแบบ โอ้เลือดโคตรน้อยนะครับทุกคนโอ้โห <laughs> น้อยจริงนะครับท่านผู้ชม เอาละนะครับทุกคนคลิปก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนถ้าทุกคนชอบพี่ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับทุกคนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่นะ สำหรับพี่ก็ขอตัวลาแค่นี้นะครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับคนดูบ๊ายบาย